ช่วงที่สองสนับสนุนโดยน้ำดื่มตราสิงห์นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมบอกได้เลยครับว่าเรื่องราวของผู้เข้าแข่งขันทั้งสองท่านนี้เข้มข้นต้องจับตาดูดีๆ และก็ต้องฟังเรื่องราวดีๆเลยนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้ครับเป็นเรื่องราวของผู้เข้าแข่งขันท่านที่สองครับเรื่องราวของเธอจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวบุตรนาพรประธานค่ะ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ชื่อเด่นชื่อน้ำฝนค่ะ หนูอยู่อำเภอเพ็ญค่ะ จังหวัดอุดรธานีมื้อนี้หนูสิมาประกวดร้องเพลงจันทร์พันดาวค่ะ
ค่ะ หนูเป็นคนชอบร้องเพลงค่ะ แล้วก็รักในเสียงเพลง มีอยู่รางวัลหนึ่งหนูภูมิใจมากที่สุด นี่ค่ะ รางวัลของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ค่ะ งานทุ่งเสียมเมืองค่ะ ปีสี่เจ็ดค่ะ ก็ตอนอายุสิบสองปี พ่อกับแม่เลิกกันค่ะ พ่อก็ไปทาง แม่ก็ไปทาง เขาทิ้งให้หนูอยู่คนเดียว ผ่านไปสองปี แม่เขาก็กลับมาหาหนูแล้วบอกว่าขอโทษ ไม่โกรธค่ะ เพราะว่าหนูเป็นลูก ต้องไม่โกรธแม่ นี่แม่หนูค่ะ
นี่แม่ค่ะ แต่ก่อนแม่เสียใจรู้สึกว่าทิ้งลูกไปค่ะ แม่ก็มีปัญหากับพ่อนี่ พ่อค่ะ ก็เลยทิ้งลูกไปค่ะ อยากจะบอกว่าแม่ขอโทษที่แม่ทำให้ลูกเป็นแบบนี้
ตอนอายุสิบแปดปีหนูได้มีความรักกับผู้ชายคนหนึ่งผูกแขนอยู่กินกันมาสามเดือนค่ะ จากนั้นหนูก็กลับมาบ้าน คราวนี้มันเกิดอาการแพ้ท้องไปตรวจดู หมอก็เลยบอกว่าคุณท้องนะ ท้องได้ยี่สิบเจ็ดวันแล้ว ปลาบปลื้มอยู่ในใจว่าจะมีอีกหนึ่งชีวิต เสร็จแล้วคราวนี้หนูก็ไปบอกเขา บอกเขาว่าท้อง เขาก็บอกให้ไปเอาออก หนูตัดสินใจว่าจะไม่เอาลูกออก ผู้ชายคนนั้นเขาก็เลยเลิกกันไป ค่ะนี่แหละค่ะลูกหนู ชื่อน้องไข่มุกค่ะ อยากบอกว่าแม่รักหนูที่สุด
ก็เมื่อแปดเดือนที่แล้ว หนูปวดหัวค่ะ แล้วคราวนี้มือเริ่มชาละ มือกับขาปากเนี่ยเริ่มพูดไม่ชัด ก็ไปหาหมอ เขาบอกว่าหนูอ่ะเป็นเส้นเลือดตีบในสมอง มันส่งผลให้แขนข้างขวาของหนูเนี่ยไม่สามารถจับอะไรได้ ส่วนขาก็เดินกระเพก ส่วนเสียงเนี่ยไม่สามารถร้องออกมาเต็มคำได้ ทำให้หนูเนี่ยไม่มีรายได้ อะไรเลย แต่ถึงหนูจะเป็นยังไงหนูก็จะสู้ค่ะ ค่ะ วันนี้หนูจะมารายการจันทร์พันดาว เพื่อหาเงินไปรักษาตัวเองค่ะ แล้วส่วนที่เหลือหนูก็จะไปดูแลแม่ ดูแลลูก แล้วก็สร้างบ้านค่ะ บ้านก็อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ขอต้อนรับคุณบุตนาพรประธานหรือน้องน้ำฝนหมายเลขสิบครับ เห็นไหมครับ ไม่เป็นไรจ้ะ เดี๋ยวพี่เช็ดให้ โอเคไหม
ค่ะ
น้องฝน
ค่ะ
เคยใช้ชีวิตอยู่ด้วยตัวคนเดียวไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีใครดูแลเลย
ค่ะ
ตอนนั้นหนูอายุเท่าไหร่คะ
สิบสองปีค่ะ
แล้วหนูทำยังไงคะ
ตอนที่พ่อกับแม่ไม่อยู่ หนูคิดว่าที่สถานเด็กกำพร้าเขาไม่มีใคร เขาก็ยังอยู่ได้ แล้วหนูทำไมจะอยู่ไม่ได้
ตอนนั้นอายุสิบสองปี
ค่ะ
หนูมีเงินติดตัวอยู่กี่บาท
มีห้าสิบบาทค่ะ วันที่แม่ไปกับพ่อไป แรก
หนูเหลือเงินอยู่ห้าสิบบาท
ๆ ห้าสิบบาทค่ะ
มีพี่น้องไหมมีญาติพี่น้องที่คอยช่วยเหลือเราไหม
ไม่ค่ะ
หนูตัวคนเดียวเลย
ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจออกเดินทางทำงานหากินเลย
ค่ะ ไปกับวงอิเล็กโทนเขา <coughs> เขาก็ให้วันละ สองสามร้อย พอได้อยู่พอได้กิน
หนูไปบอกเขาว่าอะไรคะ
หนูขอสมัครร้องเพลงหน่อย หนูไม่มีพ่อ
แล้วก็ไม่มีแม่ ตอนนั้นเราได้รางวัลจากทูลกระหม่อมหรือยังคะ
ยังค่ะ ตอนนั้นเรียนอยู่ที่หนองขาม ได้รางวัลตอนใกล้จะจบปหก
ตอน ตอน หลังจากที่ดูแลตัวเองมาตลอดจนกระทั่งวันหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แม่กลับมาหาเรา
ค่ะ
เมื่อวันที่คุณแม่กลับมาเขาพูดกับหนูว่าอะไร
เขาก็บอกว่า เขาขอโทษที่ทิ้งหนูไป
โกรธเขาไหมไม่โกรธเขาเลย
เพราะว่าแม่จะทำยังไงก็ช่าง แม่ก็คือแม่
แม่ก็ยังเป็นแม่ของเราอยู่ในฐานะลูกเราโกรธแม่ไม่ได้ถูกไหมครับขออนุญาตพูดคุยกับคุณแม่ครับคุณแม่ครับ
ค่ะ
อยากเห็นคุณแม่ให้กำลังใจน้องต่อหน้าพวกเราทุกคนเนี่ยครับคุณแม่ครับ
ค่ะ
คุณแม่อยากจะพูดอะไรกับน้องเชิญพูดได้เลยนะครับ
ก็เข้ามาถึงตรงนี้ก็อยากให้ลูกสำเร็จในสิ่งที่ลูกปรารถนานะคะ แม่อยากขอให้ลูกมีความสุข จากนี้ไปให้หายนะคะ
ขอบคุณคุณแม่มากนะครับเอาล่ะน้องน้ำฝนพี่เชื่อว่า อย่างน้อยวันนี้เราก็ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวในโลกแล้ว ทีนี้พี่มีคำถามครับ
ค่ะ
เพราะอะไรคะทำไมถึงไม่อยากเอาลูกออก
เพราะว่าหนูคิดว่าหนูเป็นแม่ คนที่เป็นแม่เนี่ย ย่อมไม่อยากฆ่าลูกตัวเองอยู่แล้ว ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ช่าง แม้ว่าหนูจะลำบาก แม้ว่าเขาจะทิ้งเราไปก็ช่าง แต่หนูก็จะต้องยืนหลักยืนหยัดให้ได้ เพื่อให้ลูกได้อยู่กับหนู
ผมขอปรบมือให้เขาหน่อยนะครับ อาการของหนูเป็นยังไงคะตอนนี้
<coughs> ก็แขนข้างขวา มันใช้งานยังไม่ได้ค่ะ ไม่สามารถร้องเพลงได้เหมือนเดิม มันร้องเพลงเร็วจังหวะเร็วมันไม่ได้ไม่ได้เลยค่ะ ขนาดพูดเนี่ยยังพูดไม่ชัด ต้องเป็นเพลงช้าเท่านั้นถึงจะจะร้องได้
ทุกวันนี้ทำอาชีพอะไรคะ
ตอนนี้แม่ก็ไปรับจ้างเสียหญ้าค่ะ ได้วันละสามร้อย
เสียหญ้านี่คือทำอะไรคะ
ก็ถางหญ้าค่ะ
แล้วตอนนี้ เจ้าตัวน้อยอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สองปีสิบเอ็ดเดือนค่ะ
สองปีแล้ว
ค่ะ
ความตั้งใจของหนูนะตอนนี้คืออะไร
ตอนนี้ถ้าสมมุติว่าหนูได้เงินล้าน หนูกลับไป หนูก็จะไปรักษาตัวเพื่อที่จะกลับมาร้องเพลงได้เหมือนเดิม เพื่อที่จะเลี้ยงครอบครัวได้เหมือนเดิม แล้วส่วนที่เหลือ หนูก็จะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้ลูก เพราะว่าลูกจะได้ไม่ต้องลำบากเหมือนหนู แล้วก็อีกส่วนหนึ่งหนูก็จะสร้างบ้านให้แม่ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบในเรื่องราวของน้องน้ำฝนนะครับให้พิมพ์หมายเลขสิบแล้วส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดแปดแปด นะครับน้องน้ำฝนครับวันนี้จะร้องเพลงอะไรคะ
ค่ะ ตัวให้คิดฮอดค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเป็นกำลังใจให้กับน้องด้วยนะครับกับบทเพลงที่ชื่อว่า
ตัวให้คิดฮอดค่ะ
เชิญชมได้เลยครับคุณผู้ชมครับ
ของต่ายอรทัยค่ะ อายคงบ่ฮักน้องอย่างจริงใจ เสี
เว้ากันไว้ถึงบ่มีค่า ทุกอย่างแค่หยอกเบิ่งออกดอกนา ซึ่งเมื่อเจอหน้า ลับตาก็เหมือนลืมกัน ป้อนเศษคำหวานค้างในความจำ ล่อใจถลำลงตามคำมัน เว้าหยอกสั้นบอกที่ว่า กัน ตัวไปวันวันหากมันบ่มีแม่นบ่ เจ็บย้อนรอน้องต้องทำใจ จนน้ำตาซึมพอใกล้สิลืมอายกับหวนมาต่อ เที่ยวมาเว้า หยอก คือทอดหูบอ ตัวให้คือต่อ จักหน่อยก็ลอย ลืมกัน แบบนี้ละเนาะคนบ่จริงใจ ชอบบานความหวังแล้วว่าง่ายๆไอ้จบน้องเจ็บย้อนลืมบ่ได้ ถ้าบ่จริงใจ ตัวให้คือทอดเฮ็ดหยัง ขอบคุณค่ะ
พี่ยงครับเชิญครับ
สมแล้วครับที่ได้รับรางวัล <coughs> จากพระองค์ท่านนะฮะ
ค่ะ
พี่เชื่อว่า ตอนที่น้องสมบูรณ์เนี่ย power เสียงพลังเสียงและการร้องที่ละเอียดอ่อนแบบนี้
ค่ะ
น่าจะร้องดีมาก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
และวันนี้ถึงแม้ว่าร่างกายจะไม่พร้อมแต่การร้อง ก็ถือว่า เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
น้ำเสียงเพราะมาก
ค่ะ
พี่เชื่อว่าชีวิตของฝนเนี่ยน่าจะ ฟ้าลองใจ
ค่ะ
เชื่อว่าสิ่งที่ฝนทำเนี่ย มันก็จะมา หนุนความทุกสิ่งทุกอย่างให้ในชีวิตของเราให้ดีขึ้น ยังไงก็แล้วแต่
ค่ะ
วันนี้พี่ยิ่งยงยอดงามก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องฝนให้สู้ๆต่อไปครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เชิญครับพี่ไฮาย
สวยจังเลยน้องน้ำฝน
อืม
หนูเป็นคนสวยพอยิ้มแล้วสวยจังเลยผิวพรรณดีแล้ววิธีการร้องอ่ะก็คือมันเกือบจะถึงมันเกือบจะผิดคีย์มันมีลุ้นอยู่ตลอดเวลาอันนี้พี่เข้าใจเพราะว่าร่างกายของหนูมันไม่พร้อมนะลูกเนาะ
ค่ะ
ทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะคะ
ค่ะ
ให้หนูตั้งใจเอาพลังจิตพลังใจแล้วก็เอาสติ เอาปัญญาที่เรามีเอาความสวย
ค่ะ
สู้กับมันลูกทุกอย่างอยู่ที่ใจ พี่เชื่อว่าหนูต้องชนะ
ค่ะ
เพราะหนูผ่านมาได้อายุ สิบสอง หนูยังยืนหยัดมาได้จนถึง ยี่สิบเอ็ด หนูยังเป็นมนุษย์ที่มีคุณภาพได้เลย
ค่ะ
ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นหนูต้องสู้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ร้องไห้น้อยๆนะ อย่าร้องเยอะเดี๋ยวตกใจนะคะ
ค่ะ
นะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะน้องน้ำฝนเบอร์สิบค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ไฮายครับ เชิญครับพี่เอกครับ
เอ่อเรื่องในการร้องเพลงวันนี้ไม่ได้ติดใจอะไรนะครับ ส่วนในเรื่องของชีวิต คิดซะว่าตอนนี้มันยังฝันอยู่
ค่ะ
แต่เป็นฝันร้าย เมื่อไหร่ที่เราตื่นจากฝัน อาจจะเข้าสู่ชีวิตจริง วันนั้นหนูอาจจะสำเร็จแล้ว
ค่ะ
สิ่งที่หนูคิดอยู่ณวันนี้แล้วหนูทำอยู่วันนี้หนูเป็นผู้หญิงที่เก่งกล้าแล้ว
ค่ะ
วันไหนที่หนูตื่นจากความฝันนี้ ขอให้หนูตื่นมาพบกับความสุขในชีวิตจริงๆสักทีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่เอกครับ น้องกิฟต์ครับ
ค่ะก็ชอบในความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวของน้องนะคะที่ตัดสินใจจะก้าวต่อไปทั้งๆที่คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้อยู่ด้วยแล้วซึ่งคนส่วนใหญ่ที่ประสบปัญหาด้านนี้ชอบเอาความรู้สึกที่ว่าบ้านฉันไม่อบอุ่นมาเป็นข้ออ้างในการที่จะไม่ทำอะไรหรือทำอะไรไม่ได้ด้วยความที่ว่าเออฉันเป็นเด็กมีปัญหาเพราะครอบครัวฉันแตกแยกแต่หนูกลับเลือกที่จะหาส่วนที่ดีที่สุดแล้วก็เอาส่วนนั้นมาใช้ให้หนูสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้อะค่ะ ก็อยากเป็นกำลังใจค่ะให้สามารถรักษาโรคที่เป็นอยู่ตอนนี้ได้หายแล้วก็กลับมาใช้เสียงที่เป็นพรสวรรค์ของหนูมาทำให้ทุกคนรอบข้างมีความสุขนะคะเอาใจช่วยค่ะ
ขอบคุณมากครับน้องกิฟต์ครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณไผ่ครับ
ทั้งหมดที่ผ่านมา ฝนผ่านมันมาได้
ค่ะ
มายืนอยู่ตรงนี้ได้ พี่บอกให้คำเดียวว่า น้องฝน ไม่มีอะไรบนโลกนี้ที่น้องฝนจะทำไม่ได้แล้ว
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้พี่เชื่ออย่างนั้นว่าน้องฝนทำได้เป็นปกติได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณไผ่ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับและนี่ครับคือเรื่องราวของผู้หญิงหัวใจแกร่งคนนี้เป็นกำลังใจให้เธอด้วยครับและช่วงนี้เราจะพักสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาพบกับศิลปินร็อกในตำนานครับวง Blackhead นะครับจะมาสร้างความมันในเวทีแห่งนี้นะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับเดี๋ยวกลับมาครับ ครับ
อย่างน้อยได้เคย รักเธอ แค่เพียงเท่านี้ก็ดีแค่ไหน